สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล ละเบอ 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 นะครับ ในค่ำคืนมื้อนี้ครับพี่น้อง หิวข้าวครับ บ่มีหยังมากมายเลยครับ สำหรับผมก็คือหิวข้าวครับพี่น้อง หิวข้าวแฮงครับ มื้อนี้ก็จักสิหาแนวอยู่แนวกินอะไรยังไงนะครับเนาะ มันหาจะเกินนะครับพี่น้อง มันหิวข้าวหิวน้ำเด้ มันอยู่บ่ได้นะครับพี่น้อง มันต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้หยังกินครับ มื้อนี้ผมก็มาแวะข้างทางครับ ก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าสิได้หยังกินนะครับ ในค่ำคืนนี้ครับพี่น้อง ไปนำกันครับ ไปนำกันครับ มื้อนี้ก็สิบ่รู้จะได้อะไรกินนะครับ แต่ว่าผมเห็นอยู่ร้านร้านหนึ่ง มีควันโขมงครับพี่น้อง คือสีนี่ครับ เป็นควันโขมง น่าจะเป็นร้านหมูย่างนี่แหละครับ บ่พ้น เราต้องไปกินหมูย่างนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคอหมูย่างนี่แหละครับ กะบ่มีหยังมากมาย กะสิได้กินกะส่ำนี้ละ อันนี้
อยากเนาะ
ครับ
เขาสิมาได้จังเทื่อเนาะ
ครับ แม่นครับ มาบ่เคยทันครับผม เลิกงานกะค่ำ มาฮอดกะบ่เหลือให้ผมแล้วนะครับ
แม่นแล้ว
เอาสามชิ้นครับ แซ่บๆ ไปกัน ข้าวเหนียวเบิด จบเลย
กินแมว
ได้แล้วครับพี่น้อง เป็นคอหมูย่างครับผม กะชิ้นละ 15 บาทครับ เมื่อก่อนนี่เพิ่นขายชิ้นละ 10 บาทครับ ด้วยเศรษฐกิจแล้วก็วัตถุดิบมันแพงขึ้นครับ เพิ่นก็เลยขายชิ้น 15 บาท ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ผมมักกินครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ครับ ก็เป็นคอหมูย่างครับ ชิ้นละ 10 บาท เอ้ย 15 บาทนะครับเนาะ เมื่อก่อนนี่แกจะขายชิ้นละ 10 บาทนะครับ สมัยเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาครับ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจมันนู่นนี่นั่นเนี่ย เพิ่นก็เลยขายเพิ่มขึ้นชิ้นละ 5 บาทนะครับเนาะ เพราะว่าต้นทุนมันมาแพงนะครับเนาะ วัตถุดิบแน่ เศรษฐกิจแน่นะครับ เพิ่นก็เลยต้องขายชิ้นละ 15 บาทครับ เพราะว่านี่แหละพ่อค้าแม่ขายครับพี่น้องเอ้ย มันอยู่บ่ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ต่อให้ค่าแรงขึ้น ต่อให้มีอะไรที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ แต่ก็วัตถุดิบเรื่อยเนี่ย มันก็สิ ผู้บริโภคมันก็สิขึ้นไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ตามกัน เอาละครับพี่น้อง บ่ยาวบ่ยังมากมาย เดี๋ยวไปกินกันเลยครับพี่น้อง แซ่บๆ นำผมเลยครับผม มาครับพี่น้อง หลังจากเราแวะซื้ออันคอหมูย่างครับ มาโกสิเทใส่จงใส่จานเลยครับ อันนี้นะ โอ้ อันนี้มันจะโกนนะพี่น้อง แนวอยู่แนวกินเนาะ อันนี้แหละ นี่ครับ คอหมูย่างครับผม อันเจ้าประจำผมนี่แหละครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ทันเพิ่นดอกครับ เพราะว่าเบิดก่อนเสมอ <laughs> กว่าสิเลิกงานก็ได้นะครับเนาะ แต่นี่ก็ได้อยู่ พอได้กินครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้ำจิ้มเพิ่นบอกได้เลยว่าสุดยอดครับ ร้านเนี้ยของแซ่บ อันนี้ผมราดเลยนะครับพี่น้องเนาะ ราดเลยครับ ไม่ต้องไปพิถีพิถันยังไม่ครับ นี่แหละ นั่น จังซี่นะครับ คอหมูย่างล่ะครับพี่น้องเอ้ย การอยู่การกินครับ นี่แหละ ยังมากมายครับพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวผมสิถ่ายแบบมุมกว้างๆ ให้เบิ่งนะครับเด้อว่าเป็นลักษณะแบบใด นี่แหละครับพี่น้อง คอหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ดฉ่ำๆ เลยครับผม ราดแบบนี้แหละครับ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา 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 มาครับผม ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายแล้วครับผม สาธยายมันสิเว้าหลายครับ จัดครับผม ยังแซ่บคือเก่า น้ำจิ้มเพิ่นโอเค อันนี้ผมได้เนื้อติดมันแล้วก็เป็นหนังนะครับ อร่อย อร่อย เป็นหนังนะครับเนี่ย อันนี้เป็นหนังแล้วก็ติดมันนิดๆ มันแตกในปากเลย เอาละครับผม บ่ต้องมีหยังมากมายครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องเป็นวิดีโอสั้นๆ นะครับ เอามารายงานตัว เอามาลงนะครับ อย่างน้อยก็ให้หายคิดถึงกันนะครับเนาะ เอามาลงนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพยายามลงคลิปจนน่าสนใจแน่ น่ารำคาญแน่ น่าเบื่อแน่นะครับ เอาลงไปนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม วันนี้ผม ส.สวัสดิ์ เมืองสกล ต้องลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้แหละครับ แล้วค่อยหาคลิปลงใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้สวัสดีครับผม